ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
มาอัปเดตเทรนด์ตลาดกันต่อนะคะ ช่วงนี้พูดคุยกับทางด้านของคุณเดชธนาฟางสะอาดจากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนเลยครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ ขออนุญาตอัปเดตนะคะ เทรนด์ตลาดในสัปดาห์นี้นะคะ โดยเฉพาะในฝั่งของตลาดต่างประเทศอย่างฝั่งของฮั่งเส็งฮ่องกงด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นี่ไม่รู้ว่าจะมีมุมมองเชิงบวกหรือเชิงลบดูนะคะ ดูจากปัจจัยหลาย
ครับ
ๆ เรื่องนะคะ
อืมคือถ้าสมมติในมุมมองของเชิงเทคนิคนะครับ เราค่อนข้างที่จะ positive มากขึ้น หลังจากที่สัปดาห์ก่อนรวมถึงก่อนหน้านี้ครับ มีลักษณะของการย่อพักตัวลงมาแล้ว ปรากฏว่าเขาไม่สามารถที่จะทำ new low ลงไปมากกว่านี้ได้ และมีแรงซื้อพยายามในการที่จะตีกลับขึ้นมา ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือการที่จะ break out ในส่วนของแนวต้านหรือเส้น downtrend line นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแนวโน้มเริ่มต้นเป็นการ rebound ขาขึ้นนะครับ คราวนี้ผมอยากให้เป็นภาพอย่างนี้ละกัน ในช่วงนี้ครับ นักลงทุนอาจจะเป็นลักษณะของเป็นลักษณะของการ trading สั้นๆไปก่อน คือลงซื้อขึ้นขายหรือเป็นลักษณะของการเล่น short สั้นๆนะครับ แล้วก็พอปิดปุ๊บก็ออกทำกำไรได้ก็ออกนะครับจนกว่าที่จะ break out ในส่วนของกรอบนะ เดี๋ยวจะให้กรอบด้านบนกับด้านล่างทีละชุดในส่วนของทั้งฮั่งเส็งแล้วก็ฮั่งเส็งเทคนะครับนะแล้วก็ตรงนั้นนะเราค่อยเป็นลักษณะของเริ่มที่จะมองเป็น buy and hold คือเล่นเป็นเทรนด์มากขึ้น หรือเป็นลักษณะการถือนะครับยังไงตอนนี้ความผันผวนมันอาจจะเกิดขึ้นเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นคือให้ระมัดระวังนะครับฮั่งเส็งนะครับฟิวเจอร์นะครับกรอบด้านบนเนี่ยตรงช่วงประมาณ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้านสำคัญนะครับ ถ้าผ่านได้เนี่ยมันจะให้ภาพของแนวโน้มที่มีโอกาสขึ้นไปต่อมากกว่าการย่อพักตัวลง เช้านี้นะครับเป็นลักษณะของการที่มีการย่อลงไป test ข้างล่าง บริเวณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ตรงนี้ก็สามารถใช้เป็น support แรกได้ เช่นเดียวกันสำหรับการที่เก็งกำไรฝั่งซื้อ call นะครับ คนที่เล่นฝั่งซื้อ put เนี่ยก็ใช้ต้านอย่างที่บอกนั่นแหละเป็นตัวป้องกันบริหารจัดการความเสี่ยงละกันนะครับ แล้วก็เล่นเป็นลักษณะของการเก็งกำไรหน่อย เพราะว่าตอนนี้เรามองมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงมากกว่านะครับ ส่วนฮั่งเส็งเทคนะครับกรอบด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สี่ห้าห้า นะครับ แล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็น สี่สี่แปดแปด นะครับ ก็คือ New High ก่อนหน้านี้ที่เขาเคยทำได้สองครั้งก่อนที่จะเกิดการพักตัวในรูปแบบนี้ ทั้งสองเอ่อเอ่อ index เนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันเลยทั้งฮั่งเส็งเทคแล้วก็ฮั่งเส็งฟิวเจอร์นะครับ รอเลือกทิศทางถ้าผ่านข้างบนได้ไปต่อมองขึ้นมากกว่าลงครับ เพราะฉะนั้นคือพยายามหาจังหวะซื้อ call มากกว่าที่จะเป็นฝั่ง put แต่ฝั่ง put เนี่ยเล่นได้ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าแนะนำให้เป็นลักษณะการเก็งกำไรสั้นๆก็พอครับ
ค่ะ ก็เป็นปัจจัยเชิงบวกในมุมมองของเชิงเทคนิคเพียวนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้น่าจะมีโอกาสขยับขึ้นนะคะสำหรับตลาดฮั่งเส็งฮ่องกงนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ
คุณเดชธนามากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เป็นมุมมองในสัปดาห์นี้นะคะ โดยรวมแล้วกลยุทธ์นะคะ เป็นการเล่นขึ้นค่ะ มีมุมมองเชิงบวกในเชิงของกราฟเทคนิคเพียวนะคะ เพราะฉะนั้นในฝั่งของตลาดห่างเสงนะคะฮ่องกงในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นกลยุทธ์เล่นฝั่งขาขึ้นหรือว่า long call นั่นเองนะคะ ก็จะมี ดี ดับเบิลยู ที่สามารถเก็งกำไรนะคะ ตลาดห่างเสงได้นะคะ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะมีของค่าย สองแปด Macquarie นะคะ เอช เอส ไอ เป็น ดี ดับเบิลยู ที่คลอดมาจากฝั่งของอ่า Macquarie ดี ดับเบิลยู หมายเลข สองแปด นะคะ มีหลากหลายตัวพอสมควรนะคะ เก็งกำไรขาขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะจะมีตัวของ เอช เอส ไอ นะคะ สองแปด ซี สองสองศูนย์แปด ซี นะคะ ตัวนี้ค่า Gearing สิบเก้าจุดเก้า Sensitivity ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ หรือจะเป็น เอช เอส ไอ สองแปด ซี สองสองหนึ่งศูนย์ เอ นะคะ ค่า Gearing สิบสามจุดหกศูนย์ Sensitivity ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือจะเป็น เอช เอส ไอ สองแปด ซี สองสองหนึ่งหนึ่ง เอ นะคะ ค่า Gearing สิบเอ็ดจุดสิบ Sensitivity ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เก็งกำไรขาขึ้นค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ส่วนใครที่เล่นนะคะในฝั่งของขา short อย่าลืมตั้งจุด stop นะคะ เพราะว่าฝั่งขาขึ้นมีโอกาสมาแรงนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะ move ขึ้นไปสัปดาห์นี้เล่น long call เอช เอส ไอ ของ ดี ดับเบิลยู สองแปด Macquarie ค่ะ ท่านนักลงทุนสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ดี ดับเบิลยู นะคะมาช่วยเพิ่มผลตอบแทนในพอร์ตของท่านได้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ท่านศึกษานะคะความความเข้าใจกับผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ก่อนที่จะทำการลงทุนนะคะ ก็ติดตามรายละเอียดนะคะ หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอท ไทย ดี ดับเบิลยู สแกน คิว อาร์ Code ข้างจอเลยนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางที่จะศึกษานะคะ แล้วก็เปิดโอกาสในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ ผ่าน ดี ดับเบิลยู ได้ของค่าย สองแปด Macquarie เพียงแค่ติดตามเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม.